อืม ผักปันหยังเลยพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง น้ำปลาร้าใส่ลงไปครับผม หมกพริกใส่ลงไปเลยเด้อพี่น้องหมกพริกหัวหอมใส่ลงไปเบิดแล้ว น้ำยานางครับพี่น้อง ซื้ออยู่ตลาดลาวมื้อเช้านี่ ปาดลงไปเลยใส่เบิดพี่น้อง น้ำยานางตัวตัวไปเลย อาดน้ำข้นครับพี่น้องเอ้ย น้ำยานางครับดำขึ้นลือเลย ผงนัวใส่ลงไปครับ น้ำยานาง เขาเจ้า ปั้นคือคนเดี๋ยวพี่น้อง ตลาดลาวพี่น้องน้ำยานางตลาดลาว รสดีใส่ลงไปจักหน่อย เพิ่มความนัวครับผม โอ้ยน้ำแหล่ปื้อๆเลยพี่น้องเอ้ยน้ำยานาง น้ำยานางตลาดลาวเด้อพี่น้องเอ้ย แหล่ปื้อๆเลย คักปันหยัง น้ำปลาแท้ครับใส่ลงไปจักหน่อยก่อน พ่อพี่น้องย่านเข้ม ปลาพี่น้องเบิ่งน้ำทีละซีมมาก่อน โอ้น้ำข้นขนาดเลย อืม คักปันหยังเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ ผักกระแยงครับพี่น้องพระเอกของเฮา ใส่ลงไปเลย ผักกระแยงบ้านๆ เดี๋ยวรอผักกระแยงยุบ จักหน้อยแล้วค่อยไปกินนำกันครับพี่น้อง สุกแล้วครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วใส่ผักกระแยงเรียบร้อยแล้วหอมคุ้มเลยบาดนี้ เอ้ยพี่น้องเอ้ย มามาครับพี่น้องบาดนี้ ของแท้ครับผมขึ้นโต๊ะครับผมเสิร์ฟๆครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผม มามาครับมื้อนี้ได้หน่อไม้หน่อไม้สดครับครับไอ้เห็ดขอนขาว ไปตลาดลาวมาเมื่อเช้านี่ เลยได้เห็ดขอนขาวกับหน่อไม้มาแกงใส่ผักขะแยงครับพี่น้อง ข้าวสองห่อ พี่เก่าพี่น้อง เจียวเนี่ยครับผม แกงโม่ นี่ครับ มามาครับพี่น้อง มาแต่ข้างนอกครับผม บ่ค่อยว่างครับช่วงนี้ยาก อืม บ่ตกจักเทื่อ อืม ไปข้างนอกมากพี่น้องไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะช่วงนี้ หอมผักกระแยง เอาพื้นผักกระแยงนี่แกงใส่หยังก็แซ่บ อืม อันนี้ผักกระแยงใบใหญ่ จะหอมจะหอมกว่าผักกระแยงใบหน่อยพี่น้อง อืม ลูกโดดก็มีพี่น้องบ่กล้ายำ อืม คักปน กึบกึบ อืม รสชาติออกอำลำพอดีเลยพี่น้องลงตัว อืม จัดลูกโดดจังหน่อยก่อน พี่น้องลูกโดด อืม ข้าวเช้าข้าวเที่ยง กล่องกันเลยพี่น้อง โอ้ห้อนท้องเลย อืม ใส่เขาลูกหน่วยหนึ่งหูเรื่องเลยลูกโดด อืม เขาติดมือคนพี่น้อง ฮ้อนเอาแต่ฝนมาตกจะเทือพี่น้อง อืม หอมผักกระแยงห้วยห้วยอยู่ อืม บะแตงโม บะแตงโมแช่เย็น อืม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวปูอีสานนะครับ พาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาว ใส่ลูกโดดเนี่ยพี่น้องใส่ลูกโดดเข้าไปลูกนึงอูเรื่องเลย ครับจะได้ก็แล้วแต่ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อพี่น้องอีสานนะครับ Channel ครับ เบ็ดกับตาผลอยู่เด้อพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ทางเบ็ดนะครับตาผลอยู่ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อขอบคุณในการติดตามทุกผู้ทุกคนครับผมไปแล้วครับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ